เจ้า มื้อนี้ข้อยสิพามาเพาะเชื้อเห็ด อันนี้เห็ดระโงกนะคะ เห็ดระโงกขาวกับเหลืองเนาะ แล้วก็สิเอาไปไว้ในโคนต้นไม้นะคะ ที่จริงมันต้องมีต้นยางนา <laughs> แต่ว่าข้อยบ่มีนะคะ ข้อยก็สิเอาเห็ดไปราดไว้ก่อน แล้วข้อยจะเอายางนามาปลูกทีหลังเนาะ แล้วก็ค่อยเบิ่งกันพุ้นละ ปีหน้าพุ้นละ มันสิออกบ่นะ นี่ แล้วก็ขยำแบบนี้นะ ขยำแบบนี้นะคะ เอามือยำยำ อันนี้ทั้งขี้เห็ดที่แบบเศษเห็ดเขาเจ้าล้างนำนะคะ ทั้งดอกเห็ด ข้อยเห็นเขาเฮ็ดกัน ข้อยก็สิลองเบิ่ง แต่ว่าต้นยางนาข้อยยังบ่ทันมี ข้อยเพิ่งสั่งมา ข้อยก็สิเอาเห็ดไปลงไว้ก่อน เอายางนามาปลูกทีหลัง ให้มันมีเชื้อเห็ด เห็ดเฒ่านะคะ เห็ดระโงกเฒ่าที่เอามาเฮ็ดนะ ทั้งดอก ทั้งขา ทั้งอิหยังมันเนี่ย ขยำแบบนี้ แล้วก็เอาไปราดในโคนต้นยางนา ไปราดใน เห็นที่มันเป็นป่าในจักหน่อยนะ อันนี้ข้อยลองนะคะ มันสิได้ผลบ่ ถ้ามันได้ผลมันก็ต้องเกิดขึ้นมาให้เฮานะคะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนพอดีเลย หน้าเห็ด หน้าเห็ดกำลังออกนะคะ ถ้าเฮาไปราดตอนนั้นมันสิ หน้าแล้งเฮาสิได้รดน้ำเนาะ อันนี้ฝนมันตกอย่างนี้ ขยำเสร็จแล้วนะคะนี่ อันนี้คือข้อยขยำเรียบร้อยแล้วได้ โอ้ย ข้อยก็สิเอาไปราดในโคนต้นไม้นะคะ นี่ซุมเจ้า เชื้อเห็ดที่ข้อยขยำ ข้อยก็สิเอามาเทราด เทลงไปเลยนะคะ นี่ แล้วก็สิเอาดินกบๆ จักหน่อยนะคะ ย้านไก่เขี่ย อย่าให้ไก่เขี่ยนะคะ ถ้าไก่มาเขี่ยแล้วมันสิบ่ขึ้นเนาะ ลองเบิ่งนะคะ นี่ข้อยก็สิราดไว้นี่ ก็สิเอาดินกบจักหน่อย นี่นะคะ ข้อยก็ราดเรียบร้อยแล้ว แล้วข้อยก็เอาอันนี้มากบไว้ป้องกันบ่ให้ไก่เขี่ยนะคะ ไก่ข้อยหลายนะ อันที่ขังไว้ก็มี อันที่ปล่อยมันก็มีอยู่เนาะ ข้อยก็เลยเอานี่มากบไว้นะ เดี๋ยวมาติดตามผลกันนะคะ ว่าเป็นแบบใดเนาะ